ถ่ายถั่วให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน นี่พี่น้อง ถั่วข่อยจะมายาวแท้ นี่ขึ้นสุดค้างเลยเด้พี่น้อง ขึ้นสุดค้างแล้วจ้า โอ้ย ดอกเพิ่นก็หลายหลาย ข้อยละว่าสิมาได้ต่อค้างให้มันเด้พี่น้องเอ้ย มึงนี่เนาะ พี่น้องว่าบ่ มึงนี่ มันขึ้นสูงสูงเด้ สุดตะข่ายแล้ว ขึ้นจนมาสุดตะข่ายแล้ว ก็สิได้ต่อค้างให้เพิ่นตั๊วบาดนี้เนาะ มึงนี่ ขึ้นจนสุดแล้ว จนว่าไม่หม่องสิไปแล้ว โอ้ย มันงาม งามเนาะพี่น้องว่าบ่ แต่ว่ามันขึ้นสูง ยอดเพิ่นงามงาม ดอกเพิ่นก็หลายเด้ล่ะ นี่ ดอกเพิ่นก็หลาย คิดว่าก็สิงามกว่าซุมปลูกก่อนๆ อยู่ดอกตี้เนาะ นี่หมากเพิ่นออกได้ละพี่น้องนี่ หมากพอบ่พอแวกมาละซ้ำนี่ บ่หลายมื้อเด้ก็ได้เก็บได้หมากเพิ่นคันซ้ำนี่ มีสองมุม มุมทางนี้กันนี่ดิ มุมนี้นี่ กับมุมข้างนี่ มันเป็นสองมุม มื้อนั้นเขาละว่าน้ำท่วมประทานนี่แล้วมันก็บกไวอยู่ดอก เพราะว่ามันก็ยามแล้งเนาะ มันบ่แม่นอันยามฝนน่ะนะ มันก็ตกแน่อยู่ แต่มันก็บกเร็วอยู่ มันก็เลยงามคือเก่า นี่มันก็เป็นสองมุม โอ้ย สมานสุดค้างเลยพี่น้องเอ้ย ถั่วข่อยใส่หัวเนาะ เพิ่นมุมสูง เพิ่นมุมเพิ่น ลักอันค้างเพิ่นขึ้นสูงก็ขึ้นสูงนำค้างเพิ่นละดิ สิได้เสริมได้ยังนี่ เสริมค้างให้ เพราะว่าดินเฮามันเป็นดินใหม่วางนี่มันเลยเป็นงามเร็ว จังว่าผู้ใดมาเห็นก็มาท้วงว่า ป๊าด บักถั่วเจ้าซ้ำมางามแท้ยาย เพิ่นว่า โอ้ย ก็งามตั๊ว มันเป็นดินก็ดินใหม่ เฮาก็บ่ได้ปลูกหยังจักเทื่อได้ดินวางนี่ ทีแรกเฮาก็เอาเฟืองมากลบ ดินถมใหม่ แต่ว่าหั้นกลบเฟือง กลบเฟืองไว้แล้วก็เอาอันนั้น เอาเฟืองมาใส่แล้วก็เอาดินมากลบหน้าเทิงมันอีก มันก็เลยเป็นอัน สิเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยตั๊ว นี่ดอกมันงามงามได้บาง ฝนก็สิบ่ตกดอกคือมื้อนี้ เพราะว่าแดดแล้ว แดดแล้ว มันหลายคลอง มีห้าคลอง ถั่วเฮา สุดค้างเบิดแล้วล่ะเอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สุดค้างคือกัน จนสุดแล้ว ต้องได้หาเตรียมค้างให้อย่างแน่นอนละมื้อนี้ บ่เชื่อสักค้างถั่วจั่งสิถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่ สิได้เสริมค้างอีก สิไปหาไม้มาเสริมค้างให้มันอีกพี่น้องเอ้ย ถั่วข่อย